สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับณตอนนี้เราก็อยู่ที่สดๆที่สุขาวดีพัทยานะครับนี่ สุขาวดีพัทยาครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มจะกลับแล้วครับ เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ติดชายฝั่งทะเลเลยครับ สุขาวดี นักท่องเที่ยวเยอะครับ มาเที่ยวกันนี้ก็เยอะนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเวียดนามนะครับ ที่มาเที่ยว แห่งนี้นะครับ นี่ก็รถรอ มารอรับแขกครับนะครับ กลุ่มนี้ผมเจอจีนครับ กลุ่มที่แล้วเจอเกาหลี ค่าทางด่วนให้มาพันหนึ่งไม่พอ ไม่พอเบิกขาดอีกหกสิบห้าบาท ขอหกสิบห้าบาท เป็นเรื่องเป็นราวไปโดนคอมเพลนเลย หาว่าใช้เงินเกินหนึ่งพันบาท <coughs> ทั้งทั้งที่ก็ไม่ได้ไปใช้อะไรเลยนะครับ นี่ครับ หน้ากล้องก็ยังไม่ช่วยชัดเท่าไหร่เนาะครับ รอแขกเรียกรถมาแต่ให้มานั่งจอดรอ โอ้ยตาย มันก็กินน้ำมันหมดไปแล้ว นี่แหละครับ แขกยังไม่มาเลย เรียกรถมาติดเครื่องรอเป็นครึ่งชั่วโมงมันไม่ไหวนะ เพราะน้ำมันให้เป็นกิโลครับ สามกิโลกับหกร้อยเมตรต่อหนึ่งลิตร ถ้าติดเครื่องแบบนี้ เนี่ยติดเครื่องแบบนี้นี่ เครื่องเครื่องทำงานครับ เครื่องก็ทำงานกินน้ำมันแต่กิโลไม่ขึ้นเนี่ย มันก็กินน้ำมันนะ รถมันก็กินน้ำมันนะครับ ไม่ใช่กินน้ำนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ วิธีของไกด์เวลาเราพูดก็คอมเพลนเราหาว่าเรานู่นนี่นั่น ถ้าเราพอน้ำมันขาดมาเราต้องควักกระเป๋าครับ คนขับรถต้องควักกระเป๋านะ ไม่ใช่ว่านั่นนะครับ นี่แหละ คนเราพูดยาก บอกยาก พูดไปก็นั่น อ่ะติดไปมันจะหมดเท่าไรก็หมดไป นี่แหละชีวิตคนขับรถทัวร์มันลำบากใจครับ ถ้าเราไม่ติดเลย ก็บ่นนู่นนี่นั่นนะครับ พานักท่องเที่ยว ทนครับสู้ๆเดี๋ยวก็มีเงิน ได้กลับบ้านกลับช่องเรา นะครับเราก็ไม่เป็นขี้ข้าเขาตลอดชีวิตหรอก ถึงบั้นปลายชีวิตทำไม่ไหวไปไม่เป็นก็ต้องกลับบ้านแล้วครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ไป นะครับเรามารับจ้างหาเงิน อย่างน้อยเราก็เหลือละวันละพัน วันละหนึ่งพันคะแนน นะครับ นี่ เขาจัดได้สวยครับจัดได้สวยมากเลย นะครับ ผมก็ไม่อยากเดินไกลเนาะเดี๋ยวแขกมาจะไม่เห็น นะครับ แขกก็เริ่มมาแล้ว มีสองสามคนนะครับเนี่ยอยู่บนรถ ไกด์คนหนึ่งไกด์จีนนะ เนี่ยไกด์จีน แล้วก็แขกจีนสองคน นะครับ เนี่ย เรียกรถมา แต่แขกยังไม่พร้อมเลย เรียกรถมาแล้ว นะครับ สุขาวดีพัทยาครับตอนนี้ เสียงนก เสียงนกยุงร้อง นะครับ นี่นะครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์ เดินก็ไม่กลัวรถด้วยนะ คนต่างชาติเดินไม่กลัวรถหรอก เห็นรถนี่วิ่งสาหาแล้ว นี่เขาก็ออกแล้วครับ นักท่องเที่ยวเต็มแล้ว ครบแล้วเขาก็ไป นะครับ ก็เหลือแต่คันของผมนะครับ <coughs> เรียกรถมาแขกไม่ครบ นักท่องเที่ยว เป็นจุดท่องเที่ยวที่ นักท่องเที่ยวเข้ามาเกือบทุกกลุ่ม นะครับที่นี่
你电话号码，然后你你接收了。
ฝั่งทางนั้นจะเป็นทะเลนะ ทะเล ติดทะเลเห็นรั้วอยู่นะ ครับ นี่นะครับ คนขับรถทัวร์ก็อย่างเงี้ย กว่าจะได้เข้าโรงแรมนี่ก็ แต่ก็วันนี้ก็เข้าโรงแรมเร็วอยู่หรอกเพราะว่า ออกจากนี่ก็กลับโรงแรมนะครับ ออกจากนี่ก็กลับโรงแรม พักผ่อนพรุ่งนี้ออกเจ็ดโมงครึ่ง ไปติดเครื่อง โอ้ยตาย ยังไงก็ขอฝากช่องน้อยๆหน่อยนะครับฝากช่อง คนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับฝากช่องด้วยนะครับคนติดตามยังไม่ถึงร้อยเลยครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเจอสถานที่ใหม่ๆหรือ สถานที่สวยๆผมก็จะได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดู ให้ เอฟ ซี ชม นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสุดท้ายขอให้เจอ ให้ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ